ละฟังผมแน่ เด้อคราวนี้ ผมเอาทฤษฎี มาเว้าให้ฟัง เด้อ ละทฤษฎีนำเสนอ มโนทัศน์แบบกวงกวง ลวงหน้าจื้อให้ได้ ละขาหลังเถื่อนำไปใส่ ประยุกต์ใส่กับการสอน เฮ็ดเรียงตามขั้นตอน ที่เพิ่นสอนเนาะเอาไว้ หลักการแนวคิดและทฤษฎีเรื่องนี้เป็นการสอนที่มีการเชื่อมโยงความรู้เดิม กับความรู้ใหม่สอดแทรกเนื้อหาเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเป็นการเสริมความรู้ความเข้าใจ จำเอาไว้จำให้ขึ้นใจอย่าได้ลืมง่ายจำเอาไว้จำให้ขึ้นใจอย่าได้ลืมง่ายสองผู้ชายคือจ้อยและวิวแก้ไขต่อมา พัฒนาทฤษฎีออซูเบลให้เกิดความรวดเร็วโดยใช้ผังโครงสร้าง และนำเสนอมโนทัศน์แบบกว้างๆเพื่อเป็นสิ่งนำทางให้ผู้เรียนได้เข้าใจ วัตถุประสงค์ของทฤษฎีช่วยผู้เรียนให้มีการเรียนรู้แบบมีความหมายได้รู้เนื้อหาและข้อมูลอย่างเข้าใจกระบวนการสอนก็จัดให้เอาไว้เป็นขั้นตอน ขั้นหนึ่งนั้นให้ความสำคัญก็จัดเตรียมเอาเนี่ยขั้นหนึ่งนั้นให้ความสำคัญก็จัดเตรียมเอานี่เตรียมวิธีเสนอภาพรวมให้เอาไว้ทดลอง ขั้นที่สองชี้แจงวัตถุประสงค์ ขั้นที่สามนั้นคงเป็นการให้ความรู้ใหม่ ส่วนขั้นที่สี่คือจัดโครงสร้างให้เข้าใจ ทุกทุกขั้นจำไว้เอาไปใช้ในชั้นเรียน ผู้เรียนจะเกิดความรู้ใหม่ ผู้เรียนจะเกิดความรู้ใหม่จากการใช้ทฤษฎีนี้แท้ลองเบิ่งแน่เด้อครับทุกท่าน ผมนั้นมาเสนอจำไว้เด้อและจำไว้ให้ดีฝากขอฝากเป็นทฤษฎีที่คู่นี้ต้องมีไว้ใช้การเรียนยุคใหม่สำคัญเด้อ ทฤษฎีหลายๆสำคัญ เด้อ